ก่อนไปรับชมคลิป ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยครับ เพื่อจะได้รับชมเนื้อเรื่องฮีโร่ตัวอื่นๆต่อไป ขอบคุณครับ เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า กิลเดอร์เคยเป็นขุนนางที่ร่ำรวยและทรงอำนาจมาก อุตสาหกรรมของเขากระจายไปทั่วแผ่นดินใหญ่ ที่ใดมีหนทางในการทำเงิน ที่นั่นมักจะมีตราประจำตระกูลของกิลเดอร์ให้เห็นมากกว่าตราของกษัตริย์เสียอีก และเนื่องจากความร่ำรวยถึงขีดสุดทำให้เขาได้รับฉายาว่าราชาแห่งทองคำ ทว่าความร่ำรวยทางวัตถุกลับทำให้วิญญาณของกิลเดอร์ว่างเปล่ามากขึ้นเรื่อยๆ เขาพยายามเติมเต็มมันด้วยสุราและนารี แต่วิธีนี้สามารถช่วยเขาได้เพียงชั่วคราว ในเวลานี้มีเพียง Temple of Light ที่มีคำสอนหลักอย่างการไถ่บาปและชำระล้างวิญญาณที่เข้าตากิลเดอร์มีความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆ และลำดับชั้นที่เข้มงวดในเวดาแห่งนี้จะช่วยให้เขาสามารถไขว่คว้าอำนาจได้อย่างชอบธรรม และแล้วความมั่งคั่งได้ปูทางแก่ความทะเยอทะยานของกิลเดอร์ เขาก้าวเข้าสู่ระดับสูงสุดของพระวิหารอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นหนึ่งในผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในทวีปแห่งนี้ กิลเดอร์กล่าวว่า ความทะเยอทะยานในอำนาจเปรียบเสมือนสัตว์ร้ายที่หลุดจากกรงไม่ว่าจะมีมากเท่าไหร่ ก็ยังไม่รู้สึกพอ